Kick.
วันนี้มาดู 47 นะครับ ดันปิดช่องน้ำนะครับ โอ้ ฝุ่น วิดน้ำไว้ครับ เอาไว้ปลูกหญ้าให้งัวกินครับ จานต้อมครับ จานต้อมครับ นี่ครับ ใส่กระจกแต่งด้วยครับ โอ้ ฝุ่นน่าดู ค่อยๆไปครับ ไม่ต้องรีบครับ คันนี้ก็แต่งน่าดูเหมือนกันนะครับ ไปครับ เสร็จแล้วครับ คลิปไม่ยาวมากนะครับ คลิปอันนี้สั้น จบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยครับ